อุ้ย สาม นี่ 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 โอ้ งามเลยครับผม งาม ครับ ดอกงามเลยครับผม ดอกใหญ่ครับ นี่ กำลังงามครับผม สองดอกครับผม เฮ้ย สาม สามดอก ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็พามาหาเก็บเห็ดแต่เช้าแต่ดึกอีกคือเก่านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 นะครับผม มาแต่เช้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ นี่ครับ พ้อสองไข่นะครับผม เห็ดระโงกกำลังออกนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ตาหนึ่งนะครับผม หมานอยู่ อ่ะ สองไข่ครับ ไปลุ้นนำกันครับผม มื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็แจ้งนะครับผม นี่ใกล้แจ้งแล้วครับ ระโงกขาวจูมหนึ่งครับผม นี่งามๆ ปาด นี่ไข่บางไงครับผม สองไข่ สามไข่อยู่ นี่อีก ไข่ใหญ่ก่อนนะครับเนาะ โอเค จูมบางไงเลย นี่ครับ ไข่หนึ่ง ไข่ที่สามครับ เริ่มแจ้งแล้วครับผม แป๊บเดียว จูมหนึ่งครับ เห็ดไข่ดอกงามๆเลยครับเนี่ย สองดอก พูดเหรอ อ่ะ แจ้งแล้วครับผมบัดนี้ นี่ระโงก ระโงกเหลืองน้อยดอกหนึ่ง อุ๊บ เอาแต่ดอกนี่แหละ ใส่ไปไหม มีอีกบ่ พ้อไข่อีกแล้วครับผม สองไข่ นี่ สองไข่ ไข่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่ครับผม ไข่ใหญ่อยู่ ได้หลายเติบแล้วเด้นี่ ย่างขึ้นมา นี่ เริ่มแจ้งแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวปิดไฟก่อนครับ นี่ พอเห็นหุงอยู่ ดอกตูม อุ้ย สอง นี่ นี่ นี่อีก นี่ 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 ตูมน้อยมัน นี่ กำลังงาม นี่ครับ โอ้ อยู่เลิกแท้ ไข่หนึ่งครับ โอ้ นี่เลย ระโงกเหลือง สามดอกนะครับ พุ้นอะ สี่ดอกนี่ตัวนี้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกกำลังพองามเลยครับผม นี่ระโงกสีส้มครับผม สองสามดอก สี่ดอก นี่เอานี่ก่อน งามเลยครับดอกนี้ โอ้โห ดอกใหญ่ครับ จูมซ้ำเห็ดระโงกขาวเลยครับผม พาไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าก่อนครับผม หมอกลงหน่อยหนึ่งครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกหน่อยหนึ่งนะครับ พุ้น อากาศเย็นๆนะครับผม ฝนตก เมื่อวานนี่ฮ้อน แดดฮ้อนนะครับ อ่ะ เลาะขึ้นไปพุ้นละนะครับผม ตามแนวเขา โอ้โห หมู่นี่บาน โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องครับผม พุ้นละ ส่ำฝ่ามือเลยครับ บ่มีคนเห็น พุ้นจุ่มหนึ่ง เห็นแล้วครับผม ใต้คุ้มไม้นี่ครับ นี่ครับผม กำลังออกจากไข่ อื้อหือ นั่น โอ้ย ขาดเคิ่งอีหลีพี่น้องครับผม เหลืองอีกสองครับ เด็ดเอาเลย พุ้น ใต้คุ้มไม้นี่ครับ โอ้ หลายดอกอยู่นะครับเนี่ย พุ้นอะ เบียดกันออกอยู่ โอ้ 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 หลาย เกิดอยู่เลิก แต่ดอก นี่ก็งามอยู่ครับผม บ่ถนัด นี่ โอ้ ดอกไง นี่ครับผม หลายดอกอยู่ครับหม่องนี่ ไข่นี่ ไข่เห็ดระโงกขาวตัว นี่ ดอกหนึ่งครับ เกิดไปหม่องละดอกครับผม นี่ดอกหนึ่ง งามอยู่ครับ นี่ สีส้มอยู่นี่อีกครับผม สีส้มนี่หักง่ายครับ หัก นี่ แต่ดอกไปเลย เสียงคนมาแล้วครับผม ฮ้องใส่กันอยู่ฝั่งทางพู้นนะครับผม ต้องเร่งมือจักหน่อยนะครับ บ่จั่งซั้นบ่ทันเพิ่นนะครับ ผมนี่ช้าจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามัวตั้งกล้องนะครับเนาะ กว่าสิเก็บได้แต่ละดอกนี่ก็โดนเติบ มันบ่คือย่างเก็บเอาเลยนะครับผม นี่ดอกเหลืองนี่ ดอกเหลืองก็บ่ค่อยหลาย ข้างล่างพุ้นดอกหนึ่งนะครับผม ระโงกขาว ดอกน้อยๆ ครับผม แต่ว่ากำลังงาม เหลืองดอกหนึ่งครับ เมื่อวานนี่ได้แถวนี้หลายครับเนี่ย บ่รู้ว่ามีเกิดขึ้นมาอีกบ่นะครับเนี่ย นี่แถวต้นสนใหญ่นี่ครับ โอ้ มีดอกหนึ่งพี่น้องครับผมเนี่ย ดอกหนึ่งอยู่ แต่ว่าดอกน้อยนะครับ พุ้น ดอกใหญ่มันน่าจะเกิดหมดแล้ว อีกดอกครับ โอ้โห เบิ่งฮากมัน สองดอกครับผม เฮ้ย สามดอกนะครับคุณ กำลังงามครับผม นี่อีกดอกครับ อีกหนึ่งครับผม เกิดมาอีกไข่หนึ่ง เอาละ เริ่มหมานแล้วครับผม เก็บไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ห่างๆ หม่องละดอก สองดอกนะครับ พุ้นๆ ข้างล่างพุ้น แนมเห็นแต่หัวนะครับ แต่ดอกเดียวนะครับผม บ่มีหมู่ นี่ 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 งามๆ ครับผม โอ้ สีส้มดอกหนึ่ง พี้ งามๆ เลยครับผม ดอกใหญ่ อุ๊บ หม่องวางกะต่าก็บ่มี โอ้โห สีสดใสเลยครับผม โอ้นะ สองดอกครับ โงกขาว ไข่หนึ่งครับผม นี่ก็ไข่ครับ โอ้ มีอีกสองสามดอกนี่ ดอกบ่ค่อยใหญ่นะครับ เกิดไปพุ้น ดันก้อนหินขึ้นได้ครับเนี่ย ดอกนะครับ หม่องนี้สามดอก สองดอก งามอยู่นะครับ บานเข่งๆ ละโงกเหลืองครับผม บาดนี่ หมู่หนึ่ง สามดอก กำลังออกจากไข่ สาม พอแล้วครับ ไข่ สองไข่ครับ สามไข่ ดอกหนึ่งอยู่ใต้คุ้มไม้พู้นนะครับผม พู้นน่ะ เห็นบ่ ไข่หนึ่งครับ จุ่มหนึ่ง พังหมดแล้ว นี่เกือบบ่เห็น หินก้อนนี้มันบัง สีส้มดอกหนึ่งครับเนี่ย ดอกใหญ่เลย นี่อีกสองครับผมเนี่ย นี่จูมงามมัน อันนี้ก็เอาไปนำครับ งามอยู่นะครับ ใกล้ๆ กันมีไข่หนึ่ง สองไข่ แม่นบ่ข้างหน้าหั่น แม่นครับผม ไข่หนึ่ง นี่ มื้อนี้ยังบ่พ้อเป็นหมู่เลยครับผม อ่ะ ไปเรื่อยๆ ระโงกเหลืองครับผม เกิดไปพู้นเนาะครับเนาะ คือเกิดไกลกันแท้ นี่ครับ นี่ดอกไข่มัน คือบ่เกิดนำกัน พู้นน่ะ เกิดไกลกันครับ เคียดให้กันติ อู้ นี่กำลังพ้อดอกใหญ่พี่น้องครับผม รุ่นนี้แม่ งามๆ ปาด นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องครับผม ดอกใหญ่ๆ อยู่เลิกเท่าไหร่ ขุดได้บ่เนี่ย งัดขึ้นมา ครับ สองดอกครับผม เหลืองก็มีครับ เดี๋ยวเอาขาวก่อน นี่ขาว พูดเหลืองครับ อู้ ดอกงามครับ ดอกนี้ นี่ขาวดอกหนึ่งครับผม นี่งามๆ เลยครับ อุ้ย สุกเกิดจาก 10 ดอกแล้วเนาะ อีกดอกครับผมเนี่ย งาม ปื๊ด นี่ครับ เห็ดระโงกใหญ่อันนี้ ดอกใหญ่เลยครับ ครับ ดอกงามเลยครับผม ดอกใหญ่ครับอันนี้ สองดอกครับ สามดอก น้อยๆ นะครับ ดอกบ่ใหญ่ อยู่ลึก พู้นอีกนะครับผม สามดอก นี่นี่นี่ เลี้ยงไปนี่นะครับ แต่ขา พันธุ์นี่ดอกบ่ค่อยใหญ่นะครับ ดอกน้อย พู้นสองดอกงามๆ พี่น้องครับผม นี่ขาวลากอยู่นี่ครับ จูมงามๆ อุ้ย สาม อื้อหือ นี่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  หมู่มันกำลังงามเลยครับผม ดูนะ สามดอก อีกดอก งามๆ ครับ ดอกน้อยๆ ครับ ดอกนี้ โอ้ย หลุด ดอกครับผม ดอกใหญ่อยู่ครับ ดอกนี้ ไข่ครับผม ไข่ก็มีอยู่ครับ นี่ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ไข่เห็ดระโงกเหลืองอันนี้ โงกเหลืองนะครับ สามดอกครับผม นี่ระโงกขาวอีกดอกนะครับ ไข่หนึ่งครับ ไข่งามอยู่นะครับนี่ แน่นเปี้ย ฮากมันอยู่ลึกๆ ตอนนี้มาไกลเติบแล้วครับผม อ้าว หมานอยู่นะครับ เก็บหม่องละดอก อื้อหือ พี่งามๆ เลย สามดอกนะครับ ดอกเกลี้ยงดีครับผม นี่ ดอกน้อยมัน ดอกน้อยๆ แนมเห็นอยู่พุ้นอีกนะครับผม ดอกหนึ่ง นี่ อยู่ไกลหมู่แท้ดอกนี่ หักซ้ำ งัดบ่ขึ้น ใต้คุ้มไม้พุ้นครับ ดอกหนึ่งพุ้นน่ะ งามเลย ว้า งัดได้บ่ อีกครับผมนี่ ดอกน้อยครับนี่ ดอกหนึ่งครับผม โอ้ย หม่องละดอกอีหลีตัวนี่ มื้อนี้บ่พ้อเป็นหมู่เลยครับผม หลายสุดสามดอกนะครับมื้อนี้ แต่ว่ามันก็ออกไปเรื่อยๆ นะครับ หม่องผมเก็บเมื่อวานนี่ครับ เกิดมีอีกดอกนะครับเนี่ย งามๆ นี่ดอกหนึ่งเนี่ย ข้างล่างนี่ครับ สวย สองดอกนี่แฮงงามครับผม เนาะ ดอกใหญ่ครับ อู้ อีกครับผม หมู่มัน สามดอก สาม นะครับ อีกดอกครับเนี่ย แถวนี้สีเหลืองหลายครับ พุ้น ดอกบางใหญ่ครับผม ไข่น้อยไม่บ่ดอก น้อยโพด ระโงกขาวครับผม อีกดอกบางใหญ่เลย ไข่ก็มีครับ พี่ไข่ กำลังเห็น ไข่ งามครับผม ครับผม สีสดใสเลยครับผม อวยกลับแล้วครับผม ย่างลงเนาะครับเนาะ ขึ้นมาสูงเติบนะครับผมมื้อนี้ ไกลเติบ ไกลกว่าเมื่อวานนี้อีก เห็ดมันห่างนะครับผม โดนๆ ไปพ้อดอกหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ได้หลายอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ขากลับก็สิได้อยู่นะครับ ห่างๆ ไป หม่องละดอกสองดอก ขากลับบ่ค่อยมีแล้วครับ กำลังพ้อดอกเดียวนะครับเนาะ คนขึ้นมาหลายคนอยู่นะครับผม ผู้นั้นเก็บ ผู้นี้เก็บ มันก็สิเบิดไปนะครับ อีกดอกครับ ได้บ่ บ่ได้ นี่อีกดอกหนึ่งครับผมเนี่ย งามอยู่ครับดอกนี้ ขาวโบ๊ะครับ นี่ดอกครับเนี่ย นี่ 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 งาม ดอกเดียวครับ บ่มีหมู่ เอาละครับผม ใกล้สิฮอดทางออกแล้วครับ ก็คือสิพอส่ำนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ได้ประมาณตาหนึ่งนะครับผมนี่ บ่เต็มดีปานใดนะครับเนาะ มื้อนี้คัดเอาแต่ดอกตูมนะครับ ดอกบานบ่ได้เอานะครับเนาะ ถ้าเอาดอกบานนี่น่าจะล้นตาแล้วครับผม ดอกบานก็หลายอยู่นะมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้เก็บเอาครับผม ตู้ฟรีซผมมันเต็มนะครับ ก็เลยเก็บแต่ดอกตูมนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ ครับผม นี่ครับ ส่วนหลายก็เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับผม แต่ว่าดอกบ่ใหญ่นะ เห็ดระโงกขาวดอกใหญ่นี่ รู้สึกว่าสิได้บ่กี่ดอก ส่วนมากก็สิดอกส่ำนี้แหละ ดอกน้อยๆ ส่ำนี้ครับ แล้วก็ได้เห็ดสีส้ม สีเหลืองนะครับผม นี่ สีส้มนี่ก็ดอกใหญ่ดอกงามอยู่นะครับ ได้หลายเติบพี่น้องครับผม มันๆ ถือว่าหมานอยู่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ส่วนน้องแพงก็ไปกับน้องบ่าวนะครับผม แยกไปคนละดอยนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออกหลายดอยนะครับผม แยกกันไปนะครับผม จะได้ฮู้หม่องว่าดอยใดมันออกหลายนะครับ จะได้ไปเก็บกันนะครับผม นะ มันๆ อยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเนาะ ทุกการติดการตามครับ คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับผม พิกัดมื้อนี้ก็อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ